สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง เอโกกรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่แห่งแรกของไทย เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ใหม่ มาม่ารสต้มแซ่บ แซ่บสะออน
รายการชีพจรโลก ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ และศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ขอเชิญนักธุรกิจและผู้ที่สนใจเข้าร่วมทัวร์ชีพจรโลกครั้งที่สอง ณ เมืองบังกาลอร์และเมืองเชนไนประเทศอินเดีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ เพื่อเยี่ยมชมธุรกิจไอทีขนาดใหญ่ และพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักพัฒนาซอฟต์แวร์และนักธุรกิจอินเดียสำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิชั่นแชนแนล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์สอง สามสองห้า ห้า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  ต่อ เจ็ดสองสี่สี่ และ เจ็ดสองเก้าแปด ภายในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
We are giving an absolutely equal award, the, in, the award of this con- conductors competition, to two um, amazing young conductors, one from Thailand, Bundit Ungrangsee.
ครอบครัวคุณบัณฑิต
ครับ
ตอนเด็กเนี่ย ยากจนร่ำรวยปานกลางยังไง
เอ่อค่อนข้างยากจน <chuckles> ก็ก็คุณ
อืมที่หาดใหญ่
ครับก็เห็นรูปแต่ละอันที่ผมเป็นตอนเบบี้เนี่ยก็รู้เลยว่าครอบครัวไม่ได้มีอะไรเลย
อืม อืม อืม
ครับก็คุณพ่อก็ต่อสู้มามากเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนที่เรียนหนังสืออยู่ก็ไม่ได้สะดวกสบายไม่ได้เป็นลูกคนมีตังค์ว่างเถอะที่จะคิดว่าโอ้ฉันจะต้องเล่นดนตรีฉันจะต้องดนตรีคลาสสิก
ครับ ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่เลยครับ
จากที่หาดใหญ่
ครับ
ย้ายมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
ไปเรียนอัสสัมบางรัก
ครับ
ไปเรียนอัสสัมคอมเมอร์ส
ครับ
ไปเรียน เอ แบค ต่อ
ครับ
ซึ่งก็ โอ้ยมีคนผมว่าหลายแสนคนในเมืองไทยมั้งที่เติบเติบโตอย่างคุณบัณฑิตมาเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
พูดง่ายๆคือคุณบัณฑิตไม่ได้มีอะไรเตรียมตัวในชีวิตเหนือไปกว่าเด็กไทยคนอื่น
ครับ เปล่าครับ
อะไรทำให้กระโดดเข้าไปและอะไรทำให้สามารถเอาชนะฝรั่งมังค่าที่ conduct ดนตรีในระดับโลกได้
ผมว่าประเด็นที่ผมต่างกับคนอื่นคือพูดพูดคนเก่งตอนผมอยู่เมืองไทยคนเก่งผมก็เยอะแยะไปหมดเก่งกว่าผมเยอะแยะไปหมดเลยก็คือบางบางเรื่องผมก็ก็ถือว่าเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเด็กไทย
ครับ ครับอืมอืมอืม
แต่ที่ผมต่างกับคนอื่นเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นไปได้
อืม
I think it's possible ผมแล้วเชื่อเลยว่ามันเป็นไปได้
อืม
แล้วก็
มันมาจากอะไรความรู้สึกอย่างนี้
มันเป็นเพราะวาทยกรสุบินเมธาคนนี้
จริงเหรอ
ครับ
เรื่องจริงเลยเหรอคุณดูสุบินเมธามากรุงเทพมา
ครับ
conduct
นิวยอร์ก
ของนิวยอร์ก
นิวยอร์กฟิลฮาร์โมนิกครับ
ที่ไหนจำได้ไหม
ที่คิดว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ก็ประทับใจในความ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 สำเร็จของเขาเพราะว่าที่เขาเขาจุดที่เขาจุดประกายคือเขาเป็นคนอินเดีย
อ่า เพราะก็ไปเอเชีย
ใช่ แล้วเป็นอินเดียคืออินเดียตอนนั้นมันแบบว่าคือตอนนั้นอินเดียมันไม่เหมือนตอนนี้ไงตอนนี้อินเดีย
ทำไม คือสถานภาพอินเดียยังไม่ถึงขั้นสูงแต่ว่าถ้าคนอินเดียสามารถเป็น
ครับ
conductor ระดับนี้ได้
ครับ
คุณบัณฑิตคิดว่าคนไทยก็มีสิทธิ์
ไทยน่าจะทำได้ใช่
ซึ่งก็อาจจะเป็นความฝันลมๆแล้งๆพอสมควรในตอนนั้นนะ
ครับครับ
ไปดูแล้วทำไมถึงประทับใจจนเปลี่ยนผันชีวิตมาอย่างนี้เลย
เอ่อคือที่ผมเห็นเขาเนี่ยเขาเขาตอนที่เขา conduct เนี่ยมัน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 อยู่ยิ่งใหญ่มาก
อืม อืม
เพราะว่าโอ้โหเขาเขายืนอยู่แล้วก็คุมวง คือเขาเดินออกมาตรงเวทีวงทั้งวงร้อยคนเนี่ยฝรั่งร้อยคนเนี่ยยืนให้เขา
อืม
โอ้โห มันเป็นภาพที่แบบเห็นแล้วขนลุก
มันสุดสุดจะเท่เลยใช่ไหมดูแล้วขนลุกเลย
<laughs> ครับ
ตอนนั้นคุณบัณฑิตบอกตัวเองว่า
ผมก็ that's it ผมเนี่ยอันนี้แหละคือเป็นเป็นสิ่งที่ผมเกิดมาเพื่อที่จะทำ
โอ้โหนาทีนั้นเดี๋ยวนั้น
ครับ ครับ
บอกว่าผมต้องการจะเป็น conductor ที่ผมดูสง่างามเดินออกมาทุกคนต้องโค้งให้ผม
ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายใช่ไหมเห็นแล้วก็บอกโอ้เราอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่กว่าเราจะไต่ไปถึงตอนนั้นเนี่ยตอนบอกตัวเองไหมว่าจะฝันไปแล้วมั้ง
ครับ เอ่อไม่เคยคิดเลยคือผมผมเอ่อชอบคิดอะไรใหญ่ๆมาตั้งแต่เด็ก
เออเออ
<laughs> ครับก็เลยคิดว่าโอเค let's give it a try คือถ้าลองลองทำดู ถ้าไม่ถ้าไม่สำเร็จเนี่ย สมมติว่าผมผมตั้งเป้าไว้แค่เนี้ย
ครับ
ถ้าไม่สำเร็จแต่ผมพยายามขึ้นมาแค่เนี้ย
อือฮึอือฮึ
แล้วมันได้แค่เนี้ย อย่างน้อยมันก็ดีกว่าตรง
ที่ข้างล่าง
อย่างเดิม <laughs> เยอะ
ครับอืม
ครับถึงแม้ผมได้ถึงแม้ผมได้เอ่อไม่ถึงขนาดสุบินเมธา
ครับ
ยังไงในระหว่างพยายามเนี่ยผมคิดว่ายังไงผมเป็น number one in Thailand ได้เออครับ
คิดอย่างนั้น ว่าตัวเองมั่นใจว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเป็นหนึ่งใน ตองอูคือหนึ่งในบ้านเราก่อนก็ได้
ครับครับ
ครับแล้วไปบอกใครไหมครับว่าอยากเป็นแบบสุบินเมธา
ก็บอกทุกคนเลยเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ ทุกคนคิดว่าผมบ้าหมด
ใช่ไหม
<laughs> ครับเพราะตอนนั้นตอนนั้นพูดเรื่องว่า conductor ทำอะไรยังไม่มีใครรู้เลยว่าเขาทำอะไรทำมาหากินยังไง
นั่นสิ ใช่ก็บอกพ่อแม่พ่อแม่คงบอกว่าอ่าก็ก็เด็กๆก็ฝันไป
<laughs> ช็อก ครับ
แล้วก็ยังต้องเอาใจพ่อแม่โดยการไปเรียนหนังสือจบแล้วเนี่ยไปเรียนต่อเมืองนอกยังต้องเรียนธุรกิจนะไม่ได้เรียนทางด้านดนตรีอย่างเดียว
ครับ ครับเอ่อผมก็ใช้ต่อรองว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าห้ามเรียนดนตรีอย่างเดียว เพราะว่าเอ่อ
ไส้แห้ง
ครับใช่ก็มีอะไรที่มันเอ่อเป็นเอ่อเป็นเป็นพื้นรองไว้บ้างเผื่อดนตรีมัน
อืม อือฮึ
เอ่อไม่สำเร็จจะได้มาทำธุรกิจอะไรได้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็บังคับว่าเออน่าจะเรียนธุรกิจไปพร้อมกัน
ครับ
ผมก็เลยเรียนปริญญาตรีสองใบพร้อมกันเลย
สองใบพร้อมกันที่ออสเตรเลีย
ครับ ครับใช่ครับ
กระโดดจากเรียนจบเรื่องดนตรีเข้าไปสู่การเป็น conductor เนี่ย
ครับ
ใช้เวลานานเท่าไหร่
จริงๆไม่นานนะ เพราะว่าผมผมตั้งแต่ สิบแปด ผมก็เริ่ม conduct แล้วผม conduct
คุณไป conduct ที่ไหนสิบแปด
เอ่อที่โบสถ์มีวมีมีมีคณะนักร้อง
อ๋อเหรอ
ครับผมก็
ครับ
organize ของผมเองจัดของผมเอง แล้วก็ซ้อมกันทุกอาทิตย์ผมจะได้มีมีประสบการณ์การซ้อมวง
ใช่ ตอนอายุสิบแปดก็เริ่ม conduct ละ
ครับครับ
หลักการของการ conduct วงดนตรีเนี่ยคืออะไรคนทั่วไปดูเห็นภาพเท่ดี
ครับ ครับ
ทำท่าต่างๆนานาเนี่ยที่ดีเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สั่นหัวไอ้มือไม้ที่ทำเนี่ยมันมีความหมายยังไงจริงๆหลักการมันคืออะไรว่าสั่งให้ดนตรีแต่ละชิ้นทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอครับ
ครับ มันมีสองตอน conducting กันตอนแรกเนี่ยคือการซ้อมวง
อืม
คือ conductor นี่มันจะมันจะคล้ายๆกับผู้กำกับหนังคนหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมผู้กำกับหนังเนี่ยเขาดู visual ดูการการมองใช่ไหมแต่ว่า conductor นี่ดูเรื่องเสียง
อืม
แต่ดูภาพรวมเรื่องเสียงคือว่าเเขาก็ดูว่านักดนตรีตอนซ้อมเนี่ยเขาต้องเอานักดนตรีเนี่ยให้มาเล่นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
ว่าไม่ใช่คนนี้เล่นดังเกินไปเล่นค่อยเกินไปต้องให้รู้ว่าตอนนี้คนไหนควรจะดังคนไหนควรจะค่อย
อืม
แล้วก็
แต่เขาไม่ดูเรานี่ถ้าที่เราดูเนี่ยคนนักดนตรีเขาก็เล่นเข้าไปเขาไม่ได้มองดู conductor ดูป่ะดูเหรอ
ดูดูครับดูครับถ้าถ้าเป็นวง standard มาตรฐานเมืองนอกนะ
ครับ อืม
เออซึ่งผมทำงานมาตลอดด้วยกันประจำเนี่ยก็คือ
ครับ
conductor ขึ้นไปเนี่ยเปลี่ยนเสียงออเคสตราได้เลยโดย
อ๋อ
ออเคสตราเนี่ยเขาจะรู้โน้ตมาหมดละ
อืม
โน้ตนี่ที่เขาดูเนี่ยดูแค่เตือนความจำของเขาเองเท่านั้นเองแต่ว่าเขาจะคอยดู
ครับอืม
conductor ตะคือแบบคุณจะคุณจะคิดว่าเขาไม่มองแต่จริงๆเนี่ยหางตาเขามอง
สุดยอดของชีวิตของความตื่นเต้นในการเป็น conductor คือที่ไปแข่งขัน
ครับ
เมื่อห้าปีก่อนที่
คาร์เนกี้ฮ อลล์
Carnegie Hall of New York นั่นเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของ
ครับ
conductor ทุกคนใช่ไหมครับที่จะเข้าไปทำงานไป
ครับ
conduct ที่นั่นใช่ไหมครับ
ครับก็นักดนตรีทั่ว
Eleven years ago, the last time you came to New York, you
โลกคิดคิดอย่างนี้ เหมือนกันหมดครับ
อืม
were going to, well, you were in Carnegie Hall watching,
จนเขามีโจ๊ก เป็นโจ๊กที่รู้จักกันใน อเมริกาเลยว่า
that you were going to be on stage. I said, never.
คุณจะไปคาร์เนกี้ฮอลล์ได้ยังไงคุณก็ต้องซ้อมซ้อมซ้อม
ไม่ใช่เรียกแท็กซี่ไปนะ <laughs> ครับ
ครับ